สวัสดีครับ อาจารย์ NANTAWAT รับพยากรณ์ดวงชะตาโหงวเฮ้งลายมือ ดวงไทยยี่สิบเอ็ดภพภูมิ ดวงจีนโปยิชิเถียว รับปรึกษาจัดฮวงจุ้ยทั่วราชอาณาจักรนะ ลายมือคือแผนที่ชีวิตความเป็นไปของเขาคนนั้นนะ ลายมือของคนที่มีเส้นคุ้มครองนะเป็นเช่นไร เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับนะ เส้นนี้คือเส้นชีวิตนะครับอ่าเส้นชีวิตนะ เส้นที่เส้นคุ้มครองจะอยู่ขนาบกับเส้นชีวิตอ่าคือเส้นนี้นะครับ อ่า เส้นนี้เป็นเส้นที่เกี่ยวกับสิ่งที่คุ้มครอง คุ้มครองคือปกป้องดูแลนะ เป็นสิ่งที่มีตัวตนและไม่มีตัวตน เป็นไปได้ทั้งสองอย่างนะ คำว่ามีตัวตนบ่งบอกถึงว่าเป็นบุคคล ส่วนที่ไม่มีตัวตน เป็นสิ่งที่มองไม่เห็น อาจจะเป็นสิ่งลี้ลับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ บ่งบอกถึงว่าชะตาชีวิตของเขาคนนั้น มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ เส้นนี้ นอกจากเป็นเส้นเกี่ยวกับการคุ้มครองแล้ว ยังข้องเกี่ยวกับเรื่องของคู่ครองนะ ถ้าใครก็แล้วแต่มีเส้นนี้ขึ้นที่ฝ่ามือนะ บ่งบอกว่าเขาคนนั้น มีโอกาสสูงมากที่จะได้คู่ครอง เป็นคนต่างถิ่นแดนไกลหรือคนละประเทศนั่นเองนะ เส้นนี้ยังบ่งบอกเกี่ยวข้องกับเรื่องของกระแสเงินสดนะ ถ้าใครมีเส้นนี้ขนาบมากับเส้นชีวิตเนี่ย ถือว่า เขาคนนั้นเป็นบุคคลที่ มีกระแสเงินสดอยู่ตลอดเวลา เส้นนี้เป็นเส้นที่ให้คุณมากๆ ในมือท่านไหนที่มีเส้นนี้เกิดขึ้นบนฝ่ามือ สื่อความหมายว่าท่านมีโชค ทั้ง มีเส้นคุ้มครอง มีเส้นกระแสเงินสด และถ้าได้คู่ครองก็ได้คู่ครองที่อุปถัมภ์ถือว่าเป็นเส้นที่ดีมากๆ ในลายมือของเขาคนนั้นนะครับ